พี่น้องครับวันนี้เป็นวันนักข่าวนะครับ 5 มีนาคมนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 4 มีนาคมช่วงเย็นนะครับ ผมได้รับคำเชิญชวนจาก สมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์จังหวัดสงขลาโดยคุณสมพรหานรงค์นะครับนายกสมาคมแล้วก็มีพี่ดำริศวิริยกุลของไทยรัฐนะครับเป็นเลขาธิการของสมาคม นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับไปร่วมอยู่ด้วยนะครับก็ในประเด็นของการพูดคุยนะครับ ในส่วนของกรรมการแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีการพูดถึงปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้3จังหวัดนะครับซึ่งในตอนต้นเนี่ยก็มีการมอบหมายอยากจะฟังจากผมว่าทำไมถึง20ปี3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับยังเป็นปัญหาอยู่นะครับผมก็เลยขอเปลี่ยนหัวเรื่องว่าจากที่ทำไมถึงยังไม่จบยังไม่เสร็จนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นว่าถือว่ายกสุดท้ายของปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมบอกว่ามันคือ20ปีแล้วนะครับ20ปีที่ทำให้คน มีความเสียหายคนเสียชีวิตถึง 6,000 นะครับคนบาดเจ็บถึง 12,000 นะครับงบประมาณที่เสียไป ร่วม 500,000 กว่าล้านนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชาวบ้านเราเสียโอกาสไปนับคุณจำนวนไม่ได้นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะงั้น20ปีตรงนี้เองเนี่ยเราถือว่าวันนี้ปีนี้เป็นปีที่20ถ้าเป็นมวยก็มวยยกที่5แล้วล่ะนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องหาวิธีการในการที่จะ ช่วยกันเพื่อจะให้เหตุการณ์ในพื้นที่เนี่ยครับมันดีขึ้นแล้วก็ยุติเกิดสันติสุขในที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีการระดมความคิดความเห็นอย่างในที่ประชุมนะครับก็น่าชื่นใจทีเดียวนะครับคนเหล่านี้มีความห่วงใยพี่น้องบ้านเรานะครับก็เลยออกมาเป็นข้อมตินะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์นะครับของจังหวัดชายแดนภาคใต้หมายความว่ารวมไปทั้งสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสด้วยนะครับประเด็นที่เขาเสนอหรือการพูดคุยกันในที่ถือว่าเป็นข้อมตินี่นะครับคือจะยื่นต่อกระทรวงมหาดไทยนะครับยื่นต่อสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะกับมท.1 ที่ยื่นกับมหาดไทยเนี่ยเพราะอยากให้มหาดไทยมาเป็นเจ้าภาพหลักนะครับเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ3จังหวัดนี้นะครับ อันที่2ก็คือจากที่มหาดไทยเป็นเจ้าภาพเป็นหน่วยงานหลักนี้ก็มอบให้นายอำเภอระบุเลยนะครับมอบให้นายอำเภอเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลพื้นที่นะครับดูแลพื้นที่แล้วเขาก็บอกแนวทางปฏิบัติในข้อมตินี้นะครับออกเป็น4ยอยักษ์ด้วยกันแนวทางของท่านนายอำเภอนะครับคือ1ยอหยุดนะครับท่านนายอำเภอจะต้องหยุด เหตุการณ์ร้ายในพื้นที่ให้ได้นะครับอันนี้ก็ทำงานร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ตำบลหมู่บ้านนะครับอันที่2ท่านนายอำเภอ ต้องทำงานร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของยอแย่งมวลชนนะครับยอแย่งนะครับแย่งมวลชนทำให้พี่น้องประชาชน โดย ในเขตตำบลหมู่บ้านได้เข้าใจว่าสถานการณ์จริงๆเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราหลงเราหลงเราเชื่อนะครับหรือเราเฉยเนี่ยเราเสียหายเลยนะครับอันนี้ก็ต้องพูดให้ชาวบ้านได้เข้าใจนะครับอันที่3ก็คือยอยกนะครับยกคุณภาพชีวิตนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของนายอำเภออยู่แล้วในการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่นะครับอันที่4ก็คือยอแยกก็แยกการเมืองกับบ้านเมืองออกจากกัน ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับเรื่องของงานท้องที่งานท้องถิ่นกับเรื่องของ ที่เขาพูดถึงเขตการปกครองพิเศษเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างมีส่วนได้ส่วนเสียกับพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับทั้งเรื่องเหล่านี้ในข้อมติดังกล่าวเนี่ยก็คงจะทำขึ้นในโอกาสที่วันหนังสือพิมพ์คือวันที่5นะครับแล้วก็จะรีบส่งต่อไปยังมท.1ต่อไปผมชื่นใจครับที่คนเหล่านี้ให้ความห่วงใยกับพี่น้องเราในพื้นที่3จังหวัดแล้วลงมือช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ